นี่แหละค่ะที่น้องเฟอร์บอกว่าน้องเฟอร์จะชอบน้องเฟอร์จะจิ้มแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็
จะจุกุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ในช่องแม่โรสพาแซบคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วใส่กุ้งสะดุ้งค่ะพี่น้องผักแกมกะสิมีสลัดคอสนะคะเนาะ อันสลัดคอสแม่นบ่ล่ะเลดโอ๊กเลดอิหยังเพิ่นนี่ล่ะค่ะ แล้วก็สิมีอันบักเขือราชินีค่ะพี่น้องหน่วยเป็นตะกินเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ น้องเฟิร์นมีอะไรมากินคะวันนี้ ทอดมัน
หมูวุ้นเส้นค่ะ
หมูวุ้นเส้นแล้วก็อะไรเอ่ย
กุ้งค่ะ
กุ้งสะดุ้งเหมือนกันค่ะ ก่อนสิไปกินแซ่บๆน้ำกันกะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่องแม่โรสพาแซ่บหน่อยเด้อค่ะ มามาค่ะบ่บ่ร้ายย้ายห่างค่ะพี่น้องยาวเลยค่ะ โอ้เบิ่งกุ้งเนี่ย มามาพี่น้องยาว
นี่แหละค่ะที่น้องเฟอร์
มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องบ่สุผู้สุคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็จากทางต่างประเทศค่ะพี่น้อง มากินซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆนำกัน
นี่แหละค่ะที่น้องเฟอร์บอกว่าน้องเฟอร์จะชอบน้องเฟอร์จะจิ้มแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็
จะจุกุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> อืม แซ่บตำใส่กระเทียมโทนน้ำค่ะพี่น้อง กุ้งสะดุ้งเนื้อกุ้งลูกสาว
กุ้งตัวนี้ยาวมากเลยค่ะเพราะว่ามีหัวติดด้วยค่ะ
<laughs> ยาวไหมคะ
หัวติดก็เลยยาว
อืม อืม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
มีเส้นอยู่ข้างในนี้ค่ะ
หมูวุ้นเส้น
มีเส้น
ไม่กินแซ่บๆน้องกันเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้ข้าวปุ้นลวกค่ะเส้นยาวเหนียวหนุ่มคือเก่า
มากินแซ่บๆนำกันเลยค่ะ
<laughs> เรียกป้าป้าแล้วนะใช่ไหมคะ ครับ
แซ่บดี
อืม
แซ่บดี
แซ่บเด้อ อืม อืม อืม
น้ำกระเด็น
<laughs> น้ำฟง ใส่ทั้งสองมือแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ยังไงคะ
แซ่บ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
<laughs> เช็ดเหงื่อหน่อยสิน่ะ กินไปเหงื่อแตกไปพี่น้องเอ้ย โคตรหน่อย <laughs>
น้องเฟิร์นเห็นมดเกาะตรงไฟค่ะ
ขอโทษขออภัยหากินบ่สุภาพกินส่วนรวดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เอาช้อนร่วง หยิบขึ้นสิคะ
จะล้างก่อนค่ะ
ค่ะไปล้างน้ำก่อนนะลูก พี่น้องเบิ่งเส้นข้าวปุ้นนะ ต้นซ้อนเนาะ ยาวเขาเด้พี่น้อง มาข้าวปุ้นลวกแนวนี้แหละ กินข้าวปุ้นลวกแล้วก็ลืมข้าวปุ้นสดเลยเด้
ช้อนเฮีย ช้อนเฮีย น้องเฟยเห็นแม่ โรสทำแบบเนี้ยค่ะที่มันจะเด้งดึงดึงนะคะ จิ้มน้ำจิ้มอะค่ะ
<laughs> ทำไมคะ
น้องเฟยก็เลยทำตาม กินกุ้งแบบจืดๆอะมันจะจืดอะค่ะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ต้องจิ้มซอสใช่ไหม
ใช่ถึงจะอร่อย น้องเฟยจะกินหมดค่ะ
จะหมดแล้วเหรอ เก่งจังเลย
กินหมดทุกคลิป
<laughs> เก่งเนาะ
กินหมดก่อนแม่อีกค่ะ
ค่ะ กินหมดก่อนไม่ลดอีก โอ้ ต้องกินออกไปอีกสิลูก
กุ้งมันเล็กมาก
กุ้งนิ่ม <laughs> ไงคะ ตกใจเลย
กุ้งแบบนี้แหละค่ะที่น้องเฟยที่
กุ้งนิ่ม
กุ้งนิ่มน้องเฟยก็จะจิ้มแล้วมันจะดึงดึงดึงนะคะ
ชอบเลยใช่ไหม
ใช่
เป็นไงคะ เหนียวไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เหนียวนะ
แต่เฟยเจ็บเลยค่ะเหงื่อที่ฟันหลุดค่ะ
เจ็บเหงือก ยังเจ็บอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นรากขอนไม้ที่มันยาวค่ะ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย ปากแดงอ่องตังเลยนะ <laughs> เผ็ด เผ็ดพี่น้อง เผ็ดสุดขีด บ่เผ็ดกับบ่แซ่บเนาะค่ะ กุ้งลวกสะดุ้ง แซ่บๆมันหวาน แซ่บ
นี่คืออะไรคะ
กระเทียม
กระเทียมนะคะ
ค่ะ อืม
คุณครูใช้ทั้งช้อนใช้ทั้งมือค่ะ
เหมือนแม่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ หยิบกุ้งแล้วก็ใช้ช้อนจิกปากข้าว
เผ็ด บันแล้วคือเผ็ดแท้พี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ <laughs> พอแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ไป ลาป้าๆ น้าๆ ไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ